สวัสดีค่ะ ทักทายยามเช้าๆนะคะ สวนSmooth farm นะคะ เดี๋ยวตอนนี้กุลอยู่แปลงหงจ้วนสือนะคะ ฝรั่งไส้แดงที่สวนนะคะ เดี๋ยวกุลจะพาเลาะดูดอกแล้วก็ลูกเล็กๆของเขานะคะ ว่าความดกของเขามันขนาดไหนนะคะ หงจ้วนสือ อันต้นนี้เป็นหงจ้วนสือลูกกลมนะคะ กุลซอยลูกข้างๆเขาออกไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า <laughs> มันดกเกินค่ะ มันดกมากค่ะเนี่ย กุลซอยลูกข้างๆเขาออกไปแล้วนะคะ เนี่ยบางกิ่งเนี่ย กุลจะเหลือไว้แต่ลูกที่กุลที่จะห่อค่ะ กุลก็เลยซอยออกไป เดี๋ยวกุลพาเดินดูค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดอกเขาบานแล้วนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ดอกเขาก็โรยเกสรแล้วนะคะ เนี่ยเขาจะเริ่มเป็นเม็ดแล้วค่ะ เม็ดเล็กๆแบบนี้ค่ะ ต้นนี้ก็ลูกกลมเหมือนกันนะคะ ต้นนี้เป็นลูกทรงหยดน้ำนะคะ เพื่อนๆ เนี่ย ลูกเขาจะยาวๆ เห็นไหมคะ เกสรเขาเริ่มโรยแล้วนะคะ เนี่ย คือรอห่อได้แล้วค่ะ หงจ้วนสือ เขาติดออกมานี่คือแบบว่าติดทุกลูกเลยค่ะ ไม่มีร่วงค่ะ เป็นฝรั่งที่ติดลูกง่ายมาก ต้นนี้เป็นผลกลมค่ะ เนี่ยดูดอกเกสรเขาเริ่มร่วงแล้วนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยถ้ามีเวลาคุณก็จะมาเลาะเด็ดข้างๆเขาออกให้ เนี่ยลูกข้างๆเนี่ยออกไปเลย เพราะว่ามันหนาแน่นเกินค่ะ <laughs> มันแย่งอาหารกันเนี่ยค่ะ เนี่ยถ้ามีเวลาเราก็มาเด็ดออกให้เขาหน่อยนะคะ แต่ตอนนี้กุลงานเยอะมากค่ะ ทั้งห่อกิมจูเนาะ ห่อกิมจู ห่อหงเป่าสือ ก็เลยไม่ได้มีเวลา <coughs> มาเด็ดให้เขานะคะ เนี่ยดกมากค่ะ ดูค่ะ ดูความดกของเขา อันนี้เป็นผลกลมนะคะ ต้นนี้เป็นผลกลม เดี๋ยวคุณพาเลาะดูทั่วๆค่ะ เนี่ยนี่ก็ผลกลมเหมือนกัน โซนนี้อายุ1ปีนะคะ โซนนี้ นี่ค่ะ 1ปีบ้างแล้วก็9เดือนบ้างนะคะ เพราะว่าคุณปลูกไม่พร้อมกัน ต้นนี้เป็นลูกยาวค่ะ ลูกยาวก็สบายหน่อย เนี่ยเขาจะออกเดี่ยวๆแบบนี้ เขาก็จะไม่ค่อยมีลูกข้างเท่าไหร่ค่ะ ลูกยาวนะ แต่ถ้าเป็นลูกกลมๆนี่คือออกมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนค่ะ มันก็จะลำบากเราหน่อยเวลาเราห่อ <laughs> ต้องเด็ดทิ้งเยอะค่ะ เดี๋ยวคุณพาเลาะดูนะคะ เนี่ยอย่างไซส์พวกนี้ก็ห่อได้แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณจะเก็บไล่ห่อไปเรื่อยๆค่ะ คุณจะเวียนเข้ามาตรวจดูเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ถ้าลูกไหนมีห่อคุณก็ห่อ เนี่ยดูไอ้เนี่ยผลกลมเขานะคะ เพื่อนๆดูดอกเขาอะจะมีสามดอกเนาะในช่อเดียวอะ ดอกซ้ายขวาแล้วก็ดอกกลาง แต่ผลลูกยาวอะเขาจะออกมาเดี่ยวๆเลย เขาจะไม่มีซ้ายขวานะ เนี่ยค่ะ เนี่ยอย่างลูกยาวเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเขาจะออกมาเดี่ยวๆแบบนี้ ดกเหมือนกันค่ะ แต่ดกลูกกลมดกเป็นกลุ่มเป็นก้อน ลูกยาวนี่ดกแบบทุกช่อเหมือนกัน แต่ดกแบบว่าออกมาไม่ให้เราลำบากเยอะเวลาเราห่อ นี่ค่ะ ดกมาก เดี๋ยวคุณพาเดินเลาะดูเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นแปลงหงจ้วนสือ เนี่ยหงจ้วนสือทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ ตรงฝั่งโน้นก็หงจ้วนสือค่ะ แล้วคุณก็ปลูกชมพู่ไว้ตรงกลางนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย อันนี้เป็นลูกยาวนะคะ เนี่ยลูกยาวเขาจะออกมาเดี่ยวๆ ไม่ค่อยได้พบเห็นนะคะ ที่เขาจะออกมาเป็นคู่ๆแบบนี้นะคะ หงจ้วนสือทรงหยดน้ำ โอเคนะคะ นี่ค่ะ เก็บภาพบรรยากาศสวนฝรั่งสวยๆ มาฝากกันค่ะ ขอบคุณค่ะ